สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ จะเป็นการทำนายโดยทั่วไปเลย ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น แต่อย่าได้คิดมากนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะยังไงถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าจะเป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพไพ่ของคุณนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณได้สามถ้วย เจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วย ห้าถ้วย แล้วก็พระราชาถือเหรียญ มองว่าในหลายคนอาจจะคบหาดูใจกับคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความรักของคุณเป็นเช่นไร มองภาพไพ่แล้วในช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีคนมาสนอกสนใจคุณเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่หรือว่าคนรักอยู่แล้วก็ตามนะ แต่มองว่าอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เจ็ดถ้วยมีมามากมายเลยนะคะ ถูกอกถูกใจคุณในช่วงนี้ คุณเองก็แฮปปี้มีความสุขนะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณแฮปปี้มีความสุข กับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จนคุณอาจจะลืมคิดไปเลยก็ได้ว่าคุณมีคนรักอยู่แล้ว เพราะว่าในช่วงเนี้ยมองว่าคุณมีความสุข มีความสดใส มีจิตใจแฮปปี้นะคะ แต่ในบางครั้งคุณก็รักแล้วก็คิดถึงคนรักอยู่นะ แต่บางคนอาจจะมีปัญหากันก็ได้ เพราะว่าเป็นภาพไพ่ของความเป็นอดีตนะคะ เพราะว่าห้าถ้วยเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่าในบางครั้งถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาถูกใจคุณ มาชื่นชอบตกหลุมรักคุณ แต่ก็ไม่มีใครดีไปกว่าคนรักของคุณนะคะ หรือว่าคนเก่าๆของคุณน่ะ ในบางครั้งคุณก็อดคิดถึงคนรักของคุณไม่ได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันไปก็ได้ ยังไงถ้ามีอะไรก็ขอให้คุณสนใจคนรักคุณด้วยนะคะ จะได้ไม่กลายเป็นปัญหา เพราะว่า ลักษณะในช่วงเนี้ย มองว่าเป็นเจ้าชะตามากกว่านะ ที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า ความรักความสัมพันธ์ของคนรักของคุณเป็นเช่นไร ได้เก้าดาบ ไฮพินเทส ห้าไม้เท้า แปดถ้วย แล้วก็เดอะฟูลนะคะ มองว่าเขาเครียดคิดมากเลยนะคะ เขามีความกังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีความกุ้มอกกุ้มใจเรื่องของคุณนะ แล้วก็ เก็บความทุกข์เอาไว้ในใจนะคะ บอกใครไม่ได้ ลักษณะภาพไพ่เขาเครียดคิดมากมายนะคะ กลัวว่าจะเสียคุณไป เพราะว่ามองภาพไพ่แล้วอ่ะคุณไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า ค่อนข้างเครียดคิดมากนะคะ มีความวิตกกังวล ในบางครั้งคนรักคุณเขาถามคุณหรือว่าสนใจคุณ แต่มองว่าคุณน่ะ ขุ่นข้องหมองใจหรือไม่ก็รำคาญใจนะคะ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มองว่าอาจจะหาเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่แห่งความขัดแย้ง คือห้าไม้เท้าอ่ะ ลักษณะเหมือนกับว่า ค่อนข้างรำคาญใจอ่ะ ในบางครั้งเขาอาจจะสงสัยอะไรหรือว่าถามไถ่ แต่คุณเหมือนกับว่าไม่พอใจเขานะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา ในขณะนี้คนรักคุณว้าวุ่นใจนะ มีความสับสนไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ เขามีความน้อยอกน้อยใจคุณนะ เพราะว่าได้แปดถ้วยนะคะ มองว่าเขาน้อยใจเสียใจ แล้วก็อยากจะหันหลังให้คุณหรือไม่ก็ move on นะคะ ต้องการเริ่มต้นใหม่หรือว่าหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะว่าได้ The Fool นะคะ ส่วนคุณนั้นในบางครั้งคุณก็คิดถึงเขานะ เพราะว่าในภาพไพ่ มองว่าไม่มีใครดีเท่าเขานะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนมากมายเข้ามาสนใจคุณ แต่ ในความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ คุณก็ยังนึกถึงเขา เพราะว่าไม่มีใครเอาใจเขา เพราะว่าไม่มีใคร เข้าใจคุณหรือว่าเอาใจคุณได้ดีไปกว่าเขานะคะ แต่ในขณะนี้บอกได้เลยว่าคนรักของคุณเขาเสียใจมากนะ เขาทุกข์ใจ แล้วก็ต้องการหันหลังให้ move on นะคะ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่ ในเมื่อคุณไม่สนใจเขา เขาก็ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่มองว่ายังไม่สามารถตกลงปรงใจหรือว่า กลับมาคืนดีกันได้นะ เพราะว่าได้ห้าไม้เท้านะคะ แต่นี้มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะกลับมา return คืนดีกันไหมสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ มองว่ามีแต่ความเบื่อหน่ายนะ ถ้าคุณไม่เบื่อเขาเขาก็เบื่อคุณนะคะ เพราะว่าสี่ถ้วย เหมือนกับว่ายังไม่ถูกอกถูกใจหรือว่า มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ เกิดความเอือมละอา แล้วก็ไพ่แนะนำว่า ให้พยายามเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ แล้วก็คิดทบทวนให้ดีนะว่าจะเอายังไงนะคะ เกี่ยวกับความรัก คุณจะต้องพยายามหนักแน่นนะคะ แล้วก็มีห้าดาบแล้วก็เก้าดาบ มองว่าปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นน่ะ ยังไม่สามารถที่จะกลับมาคืนดีหรือว่ารีเทิร์นกันได้ เป็นปัญหาที่หันหลังให้ แล้วก็คล้ายๆว่าคนปวดหัวนั่งกุมขมับนะคะ ยังเป็นปัญหาความรักที่ค่อนข้างหนักอกหนักใจอยู่นะ เหมือนกับว่าคนรักของคุณ เขายังไม่ต้องการ return คืนดีกับคุณนะคะ ในขณะเนี้ย เหมือนกับว่าเขาเสียใจมาก เขายังไม่ให้โอกาสคุณ แล้วก็ยังไม่ให้อภัยคุณนะคะ จนกว่าคุณจะเคลียร์ตัวเองหรือว่า พร้อม พร้อมที่จะกลับมาโดยที่ไม่มีใครนะ เพราะว่าภาพไพ่เป็นคุณมากกว่าเจ้าชะตาที่มีคนอื่นนะคะ ส่วนคนรักคุณ เขารอให้คุณเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะ ถึงจะกลับมาได้นะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคุณและคนรักเป็นเช่นไรนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณที่มีให้คนรัก และความคิดความรู้สึกของคนรักที่มีให้คุณนะ แต่ในช่วงนี้มองว่า เขายังไม่พร้อมที่จะพูดคุยหรือว่าเจรจา หรือว่าคืนดีกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาโกรธคุณมากเลยอะ หรือไม่ก็น้อยใจคุณนะคะ ดูซิความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้สี่เหรียญนะ สองไม้เท้า ห้าถ้วย ภาพไพ่บ่งบอกว่าความคิดความรู้สึกของคุณตอนเนี้ย เหมือนกับว่าคุณนิ่งเฉยกับคนรักมากเกินไปนะคะ ไม่ค่อยห่วงใยเขาหรือว่าไม่ค่อยสนใจเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณมีความนิ่งเงียบเงียบงันใส่คนรักอ่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณได้ไพ่ห้าถ้วยถึงสองใบอ่ะ แสดงว่าก็ไม่มีใครดีเท่าเขานะ จริงๆแล้วอ่ะ ลึกๆในใจของคุณน่ะ ก็ยังคิดถึงเขานะคะ ยังนึกถึงเขา ยังคิดถึงเขาอยู่นะ เพราะว่าไม่มีใครดีไปกว่าเขาแน่นอนนะคะ แต่มองว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่ก็ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่สนใจเขานะ แล้วก็นิ่งๆใส่เขานะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณที่มีต่อคุณล่ะเป็นเช่นไร เพราะว่าไพ่โดยรวมแล้วอ่ะ เขามีความเสียใจนะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็ move on นะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักเขายังรักคุณอยู่ไหม ยังคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ได้จัติกนะ แล้วก็สี่ดาบ แล้วก็สามไม้เท้ามองว่าต่างคนต่างนิ่งเงียบใส่กันนะคะ คุณก็สี่เหรียญเขาก็สี่ดาบ แสดงว่ามีแต่ความเงียบงัน หรือไม่ก็ต่างคนต่างเงียบใส่กันนะคะ ไม่ติดต่อกันในช่วงนี้ เพราะว่าเขาต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมจากคุณนะคะ ต้องการความชัดเจนจากคุณด้วย แล้วก็เขาได้สามไม้เท้า นั่นหมายถึงการรอคอยนะคะ มองว่าเขาก็ยังรอให้โอกาสคุณอยู่นะ คุณเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ให้ได้นะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้มาดูซิว่า คนโสด คนโสดที่ยังไม่เจอใคร พ่อไม้แม่ไม้จะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะ จะมีโอกาสใหม่ๆไหม ได้เก้าดาบนะคะ แล้วก็สิบเหรียญ แล้วก็ The Lovers มองว่ามีคนมา ชื่นชอบถูกอกถูกใจคุณอยู่นะ มีคนมาตกหลุมรักคุณอยู่นะคะ แต่มองว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยเปิดใจนะคะ ตัวคุณเองมากกว่าไม่ค่อยเปิดใจ แต่มองว่ามี มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ลักษณะคนธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือไม่ก็คนทางไกลนะคะ แล้วก็ภาพไพ่ มองว่าในไม่ช้าเนี้ยคุณจะมีโอกาสได้เจอนะ เป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดี มีฐานะ แล้วก็เป็นข้าราชการทหารหมอตำรวจได้นะคะ เพราะว่าจะมีคนมามอบความรักให้คุณได้ไพ่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น แล้วก็ sweetheart ไม่ช้านี้จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วบางคนเห็นไหมเหมือนกับว่าความรักของคุณเริ่มสดใสนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ในหลายคนความรักของคุณมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนะคะ มีความสวยงามเกิดขึ้นเหมือนกับว่าผีเสื้อเนี่ย คือความมีชีวิตชีวานะ แล้วก็บางคนก็มีความโชคดีนะคะ จะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักของคุณด้วยนะ จะมีโชคมีลาภ แล้วก็มีเงินมีทองจากคนรักเข้ามาด้วยนะคะ บางคนอาจจะ ได้รับข่าวดี หรือว่า ได้รับของขวัญของฝากจากคนรัก อย่างแน่นอนนะคะ ก็ถือว่าในหลายคนยังมีโอกาสที่ดีนะคะ ยังมีโอกาสที่จะพบเจอความแฮปปี้ มีความสุข มีความสมบูรณ์เกิดขึ้น ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงแม่หมอก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะ แต่นี้มาดูซิภาพไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรนะคะ ดูซิว่านางฟ้าจะแนะนำอะไร ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ หรือบางคนถ้ายังไม่มีการ return ในช่วงนี้ จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในอนาคตไหม เราก็มาดูภาพไพ่นางฟ้าเลย ขอคำแนะนำดีๆนะคะ แน่นอนไพ่ใบนี้ขอให้คุณและคนรักพยายามที่จะแสดงออกเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่ใบนี้ต่างคนต่างต้องพยายามแสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันนะ พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เห็นอกเห็นใจกันก็เป็นการดีที่สุด ไพ่ใบนี้แนะนำว่า ให้ระวังด้วยนะ ให้ระวังการโกหกหลอกลวง คนไม่จริงใจ หรือว่ามีใครบางคนอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกอาจจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามรักสามเศร้า มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ เหมือนกับว่าเตือนคุณแล้วนะ ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนโสดถ้ายังไม่เจอใครก็ต้องดูให้ดีๆนะ อย่าไว้ใจใครนะคะ ขอให้พยายามศึกษานิสัยใจคอกันให้มากๆ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ คุณและคนรักจะมีความชื่นชอบถูกอกถูกใจ จะมีอะไรคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณและคนรักจะมีการคอมมิตเมนต์กัน มีเคมีตรงกันนะคะ แล้วก็จะกลับมาเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันในที่สุดนะคะ ก็ถือว่าได้ภาพไพ่ ค่อนข้างใช้ได้นะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนหลายๆคนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ